เรียกแม่ทำไม
หิว ทำอะไรกินหน่อย
จะไปใช้แม่เขาทำไมล่ะแม่เขาไม่สบายอยู่ไม่ใช่เหรอ
ป้ามายุ่งอะไรด้วย
แม่ชอบเงินชอบทำงาน
บ้านไหนที่ทุกคนทำงานช่วยกันทุกคน บ้านนั้นก็จะรวย
พี่
ได้ยินว่าขวาไหมเออ มานี่ มาตรงฉันนี่ มาตรงฉัน เข้าไป
อย่าช่วยแม่ด้วยเดียพ่อเป็นลมเดีย พี่กรณ์ จะไม่ไหว้ป้าซะหน่อยเหรอ แล้วพ่อกับแม่เขาอยู่บ้านหรือเปล่าล่ะ
อยู่
ดีนานๆจะได้เจอกันที่ โอ้ยอะไรเนี่ย อารมณ์เสียมาจากไหนกัน
สวัสดีครับพี่
ดีจ้ะ พอดีผ่านมาแถวนี้ก็เลยแวะมาหา แล้วนี่จะไปเปิดร้านกันกี่โมง
อ๋อวันนี้ปิดร้านนะครับ
อ๋อพักกันสักหน่อยเนอะดูท่าทางเหนื่อยกันจังเลยอ่ะ แล้วหมูไปไหนอ่ะ
อ๋อนอนอยู่ข้างบนนะครับพี่
นอนอยู่ป่านนี้ยังไม่ตื่นอีกเหรอ
หมูก็ไม่ค่อยสบายอะครับพี่นี่ก็ปิดร้านกันมาหลายวันแล้วครับ
พ่อ พ่อไปหยิบน้ำให้หน่อยดิ
เดียไปหยิบเองได้ไหมลูกพ่อคุยกับป้าอยู่อะ
โอ๊ยน่ารำคาญ แม่ แม่มานี่หน่อยดิ
อ๋อ จะไปใช้แม่เขาทำไมล่ะแม่เขาไม่สบายอยู่ไม่ใช่เหรอ
แล้วป้ามายุ่งอะไรด้วย
ไงเดีย เรียกแม่ทำไม
หิว ทำอะไรกินหน่อย
หมู พี่ตุ้มมาเยี่ยม
สวัสดีจ้ะพี่
งั้น หมูอยู่คุยพี่ตุ้มก่อนนะเดี๋ยวผมไปทำกับข้าวเอง
จ้ะ
หมูเป็นไรอ่ะ เดียมาช่วยดูแม่เขาหน่อยสิแม่เขาไม่สบาย
ไม่อะขี้เกียจ
ไม่เป็นไรพี่ฉันไหวจ้ะ เดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันข้างนอกดีกว่านะ
ไป ค่อยๆเดินนะค่อยๆเดิน ค่อยๆนั่งค่อยๆนั่ง
ตอนนี้ฉันไม่ค่อยสบาย ก่อนเขาก็เลยต้องทำงานที่ร้านเองคนเดียวทุกอย่างเลย นี่เขาก็ไปไม่ไหวก็เลยปิดร้านวันหนึ่ง
อืม แล้วนี่เดียไม่ไปทำงานเหรอ
ไม่ได้ไปแล้วเขาลาออกไปแล้ว
อ้าว ก็อยู่ว่างๆทำไมแม่ไปช่วยที่ร้านล่ะ
เขาเพิ่งลาออกจากงานเขาก็เลยยังอารมณ์ไม่ค่อยดี
แบบนี้ไม่ได้นะ พ่อแม่ก็แก่ลงทุกวันแล้วลูกยังตั้งหลักไม่ได้แล้วจะต้องเลี้ยงเขาไปถึงเมื่อไหร่
โอ้ยฉันก็แค่ป่วยพี่เดี๋ยวก็หายแล้ว
อ่ะนี่ ฉันเอาขนมมาฝาก
ขอบคุณนะพี่ นี่ พี่ยังทำขนมขายอยู่เหรอ
ทำสิอยู่ว่างๆมันเหงาพอมีแรงก็ทำสักหน่อยไม่อยากให้ลูกลำบากหาเลี้ยงอยู่คนเดียว โอ้ยวันนี้มีอะไรกินบ้างเนี่ยลูก
<laughs> ก็มีนี่ไงผัดคะน้าของโปรดแม่แล้วก็ต้มจืดหมูสับ
อืม อุ้ยน่ากินจังเลย
นั่งเลย มากินข้าวกันดีกว่า
เออ วันนี้งานเป็นไงบ้างลูก
ก็วุ่นวายปกติแหละแม่นี่ผมยังต้องเอางานกลับมาทำที่บ้านด้วยนะ ช่วงเนี้ยบริษัทเขาคัดคนออกอ่ะเราต้องขยันสักหน่อย
อืม แล้วอย่างนี้ลูกจะโดนไหมเนี่ย
โดนก็ไม่เป็นไรหรอกแม่ผมนะมีเงินเก็บตั้งเยอะแล้วช่วงนี้ผมก็เล่นหุ้นไปด้วย ต่อให้เจ้านายเขาให้ผมออกนะ ผมก็ยังมีเงินเก็บ แม่ไม่ต้องห่วงหรอก ผมไม่ปล่อยให้แม่ลำบากแน่
ลูกก็ไม่ต้องกลัวว่าแม่จะเป็นตัวถ่วงของลูกนะเพราะแม่ก็มีเงินเก็บแล้วก็มีเงินประกันสุขภาพด้วยและที่สำคัญแม่ยังทำขนมขายได้
แม่ เรื่องทำขนมเนี่ย เป็นเรื่องเดียวนะที่ผมห่วง ผมไม่อยากให้แม่เหนื่อย
เงินทั้งนั้นนะลูกแม่ชอบเงินชอบทำงาน เพราะว่าถ้าไม่ทำงานแล้วสมองมันจะฝ่อเอานะ
ก็จริงนะแม่ บ้านไหนที่ทุกคนทำงานช่วยกันทุกคนบ้านนั้นก็จะรวย แต่ถ้าบ้านไหนที่ปล่อยให้พ่อกับแม่ทำอยู่ฝ่ายเดียวหรือให้ลูกทำอยู่ฝ่ายเดียวบ้านนั้นก็จะจน
อืมจริงด้วยลูก
แต่บ้านเราอะ ไม่มีปัญหานั้นแน่นอนเพราะแม่กับผมเราช่วยกันทำงาน <laughs> แม่กินเลยเดี๋ยวมันจะหายร้อน เอาอีกเอาอีกเอาอีก
อยากไปแล้วโอ้ยสองลูกสามลูกเลย
อร่อย
อร่อย <laughs> ทำเองแล้วเนี่ย
ทำเองสิครับ
พี่ วันนี้ฉันดีขึ้นแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันก็ไปช่วยพี่ที่ร้านได้แล้วล่ะ
ดีจ้ะ
พี่ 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 พี่กรณ์พี่กรณ์ พี่กรณ์พี่ เดีย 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 เดียช่วยแม่ด้วยเดีย
มาตรงนี้หน่อยมาตรงนี้หน่อยเออตรงนี้แหละเฮ้ยแตะ ขวาขวาเว้ยขวาขวาขวา มันซ้ายเว้ยขวาได้ยินว่าขวาไหมเออมานี่มาตรงฉันนี่มาตรงฉันเข้ามาดิเข้าไปเข้าไปเออ
เดียช่วยแม่ด้วยเดียพ่อเป็นลมเดีย เดีย พี่กรณ์ พี่ตุ้ม พี่ตุ้มพี่ช่วยด้วยช่วยด้วยกรณ์หมดสติไปแล้วค่ะพี่ รีบมาเลยนะพี่ กรณ์ กรณ์ กรณ์กรณ์กรณ์ กรณ์เป็นไรกรณ์
ไม่เป็นไรนะหมูไม่ต้องร้องไห้นะพี่มาแล้วพี่มาช่วยแล้ว
แม่ ชีพจรหยุดเต้นแม่
แล้วรถพยาบาลทำไมยังไม่มาสักทีละเนี่ย แม่โทรไปอีกทีดีกว่านะ
แม่ ไม่ทันแล้วแม่
กรณ์ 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 กรณ์
ไปกันเถอะครับน้าหมู อ้าวแล้ว เดียล่ะครับ
เขาบอกว่าไม่ไป
เดีย เดีย ลงมานี่เดี๋ยวนี้เลยนะเดีย
เรียกทำไมหนวกหู
ไม่ไปงานศพพ่อเหรอ
ไม่ไป ก็บอกแล้วไงว่าไม่ไป นี่แม่ไม่ได้บอกพวกเขาหรอว่าหนูไม่ไป
นั่นพ่อเธอนะ งานศพพ่อตัวเองนะเดีย คิดบ้างไหมเดี๋ยวว่านกรตายเพราะใคร
ก็ไปถามหมอดิ มาถามอะไรฉันอะ
ไม่ต้องไปถามหมอหรอก ฉันจะตอบให้เอง นกรตายเพราะเธอ ทำไมถึงปล่อยพ่อกับแม่ทำงานงกๆกันอยู่สองคน
ตอนแม่เธอป่วยพ่อเธอก็ทำงานคนเดียวหนักมากไม่มีใครช่วยเลยตอนนี้เขาไม่อยู่แล้วแม่เธอก็ต้องทำงานคนเดียวเหมือนกันอีกคิดสิ อยากให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยหรือยังไง
ต้องรอให้แม่ตายไปอีกคนเหรอถึงจะสำนึกได้ ถ้าไม่มีพ่อไม่มีแม่ไม่มีคนคอยให้เงินจะทำยังไง แทนที่จะช่วยกันทำมาหากินแต่นี่กลับทำตัวถ่วงความเจริญแล้วก็สร้างภาระให้แม่ไปวันๆเนี่ย
พอแล้ว แม่ นี่ไม่ปล่อยให้คนพวกนี้มาด่าหนูเหรอ แม่ไล่พวกมันไปเลยนะไล่ไปเลย
ก็เขาพูดถูก วันๆลูกเอาแต่แบมือขอเงิน ถ้าอยากอยู่ด้วยกัน มันก็ต้องช่วยกันทำงานหาเงิน ไม่งั้น ลูกก็ออกไปอยู่ที่อื่นซะเถอะ
แม่ นี่แม่ไล่หนูเหรอ
ไปงานศพนกรกันเถอะครับน้าหมู ส่วนเธอ ถ้ายังไม่ปรับปรุงตัว ไม่ต้องมานับญาติกัน ฉันไม่มีน้องเร็วๆแบบเธอ
แม่ แม่ โอ้ย เรื่องมากอะไรกันขนาดนี้อ่ะพ่อแม่ก็ต้องเลี้ยงดูลูกให้ดีไหมอ่ะ
อย่าทำตัวเหมือนกาฝากเกาะพ่อแม่กิน จงจำไว้ว่าเมื่อใดที่ต้นไม้ใหญ่หมดอายุขัยเหล่ากาฝากพวกนั้นก็จะจบชีวิตตามไปด้วย
นอนอยู่ป่านนี้ยังไม่ตื่นอีกเหรอ
หมูเขาไม่ค่อยสบายอะครับแม่ไม่ใช่แม่ดิ
พี่
โอ้
อ้าว ก็อยู่ว่างๆทำไมไม่ให้ไปช่วยที่ร้านล่ะ
เขาเพิ่งลาออกจากงานเขาก็เลยอารมณ์ยังไม่ค่อยดีนะป้าอ้าวป้าอะไรอะพี่ เขาเพิ่งลาออกจากงานเขาก็เลยยังอารมณ์ไม่ค่อยดีนะ
อืม งั้นก็อยู่ว่างๆ
แบบนี้ไม่ได้นะ
อ้าวเลยไปแล้วเหรอ
แบบนี้ไม่ได้นะ
ชีพจรหยุดเต้น
แล้ว เอ้ยอะไรวะเอ้ยอะไรวะ
โรงพยาบาลไม่มา
เออแล้วอยู่
ปาระเบิดปาระเบิดปาระเบิดเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเข้าไปดิเข้าไปเข้าไปเออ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  เล่นไม่เป็นนะเล่นไม่เป็นนะผับจีอะ
ไม่ต้องไปถามหรอก ฉันจะตอบให้ ว่านกรตายเพราะเธอ ทำไมปล่อยให้พ่อกับแม่ทำงานหาเงินงกๆกันอยู่สองคนนะฮะมั่วมาก
ไม่ต้องให้เขาพูดจบก่อน